ตัวนี้รีวิวจอ Android นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ใน hr-v ปี สิบหก นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ control พวงมาลัยนะครับ ไปดูหน้าจอแอปกันนะครับ แบบนี้นะครับ สเปคครับ System อ่า ตัวนี้ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ก็จะมี RAM สี่ นะครับ ROM หกสิบสี่ ครับผม อ่า ดูการใช้งานนะครับ YouTube นะครับ เราสามารถที่จะแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ กดปุ๊บนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายแบ่งสองหน้าจอ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถเปิดเป็น Google Map ก็ได้ครับ สมมติไปที่นี่นะครับ มีประวัติการค้นหาอยู่แล้วนะครับ ความเร็วใช้ได้ครับ ไม่อืดไม่หน่วงครับสำหรับ RAM สี่ โอเคนะครับ ถ้าต้องการจะปิดก็ลากปิดได้ครับ
ว่าฉันเป็นแค่อากาศไงไม่เป็นไร
สามารถปรับความละเอียดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบพี ได้นะครับ เปิดแสง เปิดไฟแสงก็จะ drop ลงให้นะครับ ตัวนี้เกียร์ถอยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติครับ เป็นกล้องเดิมเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ
จะหมดใจ ว่าฉัน
สนใจติดต่อได้ครับ
ไม่เป็น